เซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้ใช้ตลอดการเดินทางเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทรถจนถึงดับเครื่องเลยนะครับ มันจะใช้อยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับหนึ่งนะมันก็จะเหมือนมีการผ่านของเหล็กไปเรื่อยครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ2ละนี่นะครับรวนนะครับ รวนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับมันก็เป็นเสื้อนะครับ นี่นะครับก็เหมือนกับที่ทางร้าน mugo นะครับถ่ายออกมาเลยนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ ก็ผมนะครับได้สั่งมา 2 อย่างนะครับ ก็จะมีเป็นหัวเผานะครับ หัวเผาผมจะเปลี่ยนหมดทั้ง4หัวนะครับ เพราะว่าหัวเผาผมเสียแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหัวเผานะครับ ก็มั่นใจเลยนะครับว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมีทำคลิปเปลี่ยนหัวเผาด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือckp กับ cmp นะครับ อันนี้หลายคนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับเซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้มากนะครับ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาแล้วตัวเซ็นเซอร์นี้มักจะเสียนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมานำเสนอการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้นะครับ มี part number นะครับบอกละเอียดครบเลยนะครับ ตัว label นะครับ part number ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้คือของแท้จากศูนย์นะครับ ก็สั่งจากร้าน mugo นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในระหว่างที่เขาส่งมาเนี่ย ก็จะมี SMS นะครับแจ้งมาด้วยนะครับว่าแพ็คอย่างไรนะครับ แล้วก็สินค้าครบถ้วนไหมจะมี SMS นะครับส่งมาหาเราเลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่เราระบุไว้ที่เราได้จัดส่งมานะครับ ก็นี่ได้สินค้าครบถ้วนนะครับ นี่นะครับก็คือมีหัวเผาสีหัวนะครับ นี่หัวเผาแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ cmp แล้วก็ ckp นะครับ2ตัวนะครับ ของแท้ก็จะใส่มาแค่อย่างนี้นะครับนี่แพ็กเกจแบบนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะของเซ็นเซอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าที่เราจะถอดจากรถเป็นยังไงนะครับ หลักๆจะเป็นพวกจะเป็นขั้วนะครับ จะเป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับ ตัวลักษณะของ pin connector นะครับจะเป็นสีทองเหลืองเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็น cmp นะครับตัวนี้ เหมือนกันนะครับ ก็จะมีหมายเลข dealer แล้วก็หมายเลข part number ชัดเจนนะครับ ตัวนี้จะเป็น cmp นะครับ O-ring จะเป็นสีออกน้ำเงินเข้มๆนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นขั้วตัวนี้จะเป็นเงินนะครับ นี่ก็จะเป็น pin เงินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวเผาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปนึงนะครับ ว่าวิธีการติดตั้งหัวเผาเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูการติดตั้งเซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้นะครับ เพราะว่า มีหลายท่านให้ความสนใจสูงมากเลยนะครับ กับเซ็นเซอร์ cmp แล้วก็ ckp นะครับผม cmp แล้วก็ ckp เนี่ยมาทำงานสัมพันธ์กันยังไงนะครับทำไมนะครับเราถึงสตาร์ทรถไม่ติด หรือตอนร้อนๆเลยเนี่ยตอนเครื่องร้อนๆทำไมถึงสตาร์ทไม่ติดต้องทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งถึงสตาร์ทติด หรือขับไปเนี่ยรถดับไปซะงั้นนะครับคราวนี้ตัว cmp นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัว ckp จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับปักไว้นะครับอยู่แบบนี้ท่านี้นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะตรวจสอบการหมุนนะครับของนี่ครับตัว เพลาลูกเบี้ยวตรงนี้นะครับหรือเขาเรียกว่า cam นะครับ camshaft นะครับจะมีหน้าที่ในการปิดเปิดนะครับตัวอากาศนะครับที่อากาศจะวิ่งเข้ารถเนี่ยนี่นะครับอากาศที่จะวิ่งเข้ามาเนี่ยมันจะมีหน้าที่เปิดวาล์วอากาศเข้ามาเพื่อเผาไหม้นะครับตรวจจับการวัดการเปิดปิดเปิดปิดของวาล์วอากาศแต่ละสูบนะครับนี่ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีการตรวจสอบรอบการหมุนของเครื่องนะครับมันจะมีตัว ใหญ่ๆข้างล่างเลยนะครับที่ก่อนจะถึงเกียร์นะครับมันก็จะหมุนว่าในเครื่องหมุนแล้วกี่รอบหมุนแล้วกี่รอบตัวนี้เป็นตัวจับนะครับองค์ประกอบในการที่ทำให้เครื่องติดนะครับมีแค่3อย่างเองนะครับก็คือมีอากาศนะครับนี่ครับจากท่ออินเตอร์นี่ครับอากาศเข้ามานะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับที่ฉีดเข้าไปนะครับแล้วก็ความร้อนที่ลูกสูบในการที่มันจะอัดอากาศนะครับ เวลาลูกสูบมันอัดขึ้นสุดเนี่ยมันจะมีความร้อนเกิดความร้อนนะครับทำให้ น้ำมันนะครับที่ผสมกับอากาศเนี่ยเกิดการระเบิดนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวนะครับนับนะครับรอบของแคมก็คือตัวในการที่จะรับอากาศเข้ามานะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการรับรอบเครื่องข้อเหวี่ยงนะครับว่าลูกสูบไหนนะครับขึ้นสุดลงสุดในประมาณนี้นะครับตัวเพลาข้อเหวี่ยงก็คือการดูการขึ้นนะครับขึ้นลงของลูกสูบเนี่ย ลูกสูบเวลามันขึ้นนะครับ เวลามันลงเนี่ยต้องมีการจุดระเบิดเพราะว่า เครื่องดีเซลเนี่ยเดาการระเบิดยากมากนะครับเพราะว่าเราควบคุมไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับความร้อนและก็อากาศขนาดนั้นนะครับไม่เหมือนเครื่องเบนซินนะครับเบนซินจะใช้หัวเทียนในการจุดระเบิดนะครับส่วนเครื่องดีเซลจะใช้ความร้อนนะครับเวลามันอัดปุ๊บมันจะเกิดความร้อนทำให้เกิดการระเบิดนะครับเวลาน้ำมันกับอากาศเข้ามาก็จะเกิดการระเบิดแต่ถ้าเกิดขึ้นสุดแล้วไม่มีอากาศเข้ามามีแต่น้ำมันก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดนะครับกำหนดในการที่จะ ฉีดแล้วก็ในการที่จะ ดูวาล์วอากาศเปิดหรือเปล่านะครับเซนเซอร์สองตัวนี้เป็น Hall ระบบ Hall sensor นะครับก็คือเป็นเซนเซอร์ที่มันจะวัดสนามแม่เหล็กนะครับนี่นะครับแล้วเราดูดแม่เหล็กเนี่ยมันสามารถดูดติดเลยนะครับ นี่ครับมันเป็นแม่เหล็กนะครับนี่นะครับนี่นะครับมันจะเป็นแม่เหล็กทั้งคู่เลยนะครับก็ในนี้มันจะมีเป็นแกนแม่เหล็กถาวรในนี้นะครับเวลามีการตัดผ่านของเหล็กเนี่ยมันก็จะมีการส่งสัญญาณไปนะครับผมจะยกตัวนี้นะครับตัว ckp นะครับที่มันอยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้นะครับก็หลักการก็จะคล้ายๆกันกับตัวนี้ตัว cmp คล้ายๆกันเลยนะครับเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยเสียบไปปุ๊บเนี่ยเวลารถหมุนเนี่ยมันจะมีตัวโรเตอร์หรือตัว flywheel ต่างๆนะครับที่เขาจะวัดจุดจำนวนของรอบเครื่องนะครับว่าเร่งไป 2,000 รอบอะไรประมาณนี้เราแหย่เข้าไปปุ๊บเนี่ยในช่องเนี่ยมันก็จะทำการวัดว่าหมุนไปเท่าไหร่แล้วเห็นไหมครับ ถ้าเกิดช่องว่างมันก็จะเปรียบเสมือนว่าไม่มีนะครับไม่มีตัวการตัดผ่านของเหล็กนะครับนี่ครับเกิดมีเหล็กตัดผ่านปุ๊บมันก็จะตรวจจับวัดได้ละนี่ครับตรวจจับวัดได้ละนี่มันก็จะวัดแบบนี้ไปเรื่อยนะครับมีเหล็กตัดผ่านมีเหล็กตัดผ่านจะวัดไปเรื่อยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราแทงเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีจุดการทำงานของมันด้วยนะครับถ้าเกิดเราแทง ลึกไปนะครับจุดทำงานอาจจะไม่ได้นะครับบางทีห่างไปก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าแรงดูดของแม่เหล็กเนี่ยมันจะไม่ถึงนะครับคราวนี้ตัวนี้มันก็จะมีระยะที่เหมาะสมไปแล้วแต่ว่าเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะใส่เนี่ยตรงไหมนะครับเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีเป็นยางนะครับอยู่ข้างหน้านะครับคล้ายๆฟิลเตอร์เป็นยางรองบางๆไว้เราเสียบไปนะครับ เราใช้งานไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวยางมันก็จะหายไปเองนะครับไม่เป็นไรนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะสุดอยู่แล้วนะครับคราวนี้เหตุผลที่มันเสื่อมสภาพเนี่ยก็มีหลายปัจจัยหลายประเด็นนะครับแม่เหล็กเสื่อมสภาพคือไม่มีแรงดูดและแรงดูดอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับแรงดูดอาจจะดูดน้อยลงนะครับทำให้การส่งสัญญาณเนี่ยผิดเพี้ยนไปนะครับเพราะว่าไอเซนเซอร์ทั้ง2นิ้วนี้นะครับมันจะอยู่กับความร้อนตลอดเวลานะครับสิ่งที่ทำให้แม่เหล็กเนี่ยมันสูญเสียแรงดูดเนี่ยก็คือความร้อนนะครับโอเคนี่นะครับผมก็มีแม่เหล็กอยู่1อันนะครับเปรียบเสมือนอันนี้เป็นหัวเซนเซอร์นะครับมันก็จะดูด ตัวคลิปนี้ปกติเห็นไหมครับมันก็สามารถดูดได้เห็นไหมฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็มาเผาไฟดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้แม่เหล็กก็ยังดูดปกติ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเผาไฟดูนะครับ อารมณ์เหมือนว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมีความร้อนนะครับ จนสูญเสียความเป็นแม่เหล็กไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับแม่เหล็กได้สูญเสียความเป็นแม่เหล็กแล้วนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะดูดติดแล้ว เห็นไหมครับ มันจะดูดไม่ติดแล้วนะครับ ก็อารมณ์เหมือนว่าเซ็นเซอร์นั้นเสื่อมหรือเสียนะครับ ถ้าโดนความร้อนสะสมไปเรื่อยๆทำให้เกิด ความเสื่อมนะครับของสภาพของแม่เหล็กนะครับ มันก็จะไม่ทำงาน ถ้าเกิดตัวเซ็นเซอร์นะครับหรือตัวแม่เหล็กเนี่ยยังดูดเหมือนเดิมนะครับ แต่ทำไมรถสตาร์ทไม่ติดจะมีตัวเซ็นเซอร์ข้างในตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวรับแรงกระเพื่อมของตัวแม่เหล็กนะครับอาจจะน่าจะเสียก็ได้นะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับที่ทำให้ เซ็นเซอร์นั้นเสีย แต่ปัจจัยหลักๆ น่าจะเป็นความร้อนนะครับที่ทำให้ความเป็นแม่เหล็กเนี่ยสูญเสียไปหรือ เสื่อมสภาพลงไปนะครับทำให้การดูดของเหล็กเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือตัวเซ็นเซอร์ ckp นะครับ อันนี้ผมมาทดสอบอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเหตุใดนะครับเซนเซอร์ถึงมันเสียนะครับ แล้วก็ทำไมเราถึงต้องวางระยะให้แบบต้องพอดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็มาต่อกับอุปกรณ์ชนิดนึงเป็น controller นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองอ่านค่าดูนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีการตัดผ่านของเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสาธิตนะครับ ดูว่ามันจะอ่านยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะใช้จำลองใช้นะครับไขควงนะครับ เป็นเหมือน เหล็กผ่านนะครับ เหล็กผ่านแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เหล็กผ่านแบบนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับ ให้โปรแกรมทำงานนะครับ โอเค ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ผ่านดูนะครับ นี่ครับหนึ่งนะมันก็จะเหมือนมีการผ่านของเหล็กไปเรื่อยครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ2ละ นะครับ นี่นะครับมีการ tick ของสัญญาณก็คือไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือไม่เสียสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดเราห่างไปเนี่ยมันจะไม่ได้ เห็นไหมครับ ระยะมันห่างไปเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ มันต้องพอดีพอดีนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ มันถึงจะอ่านได้ นี่นะครับ หลักการทำงานก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับนะครับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่มีการผ่านของโรเตอร์เหล็ก มันก็จะนับ เป็นตัว RPM ของรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้นะครับ ไปแช่นะครับ ไปแช่น้ำร้อนดูนะครับ แช่น้ำร้อนดูว่ามันจะเสื่อมหรือมันจะรวนไหมนะครับ จะจำลองเหมือนว่ามันอยู่ในห้องเครื่องนะครับ ที่ร้อนๆนะครับ ร้อนมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแช่น้ำร้อนดูนะครับ หย่อนไปทั้งตัวเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็ร้อนมากนะครับ เรามาดูนะครับว่าทางฐานที่มันร้อนมากๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับรวนเลยนะครับ ตัดผ่านรอบเดียวจะนับไป1นับไปเกิน1นะครับ เห็นไหมครับ มันรวนๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันร้อนๆนะครับ ก็จะทำให้เนี่ยเซนเซอร์เวลาแม่เหล็กมันสูญเสีย ความเป็นแม่เหล็กเนี่ย มันจะทำให้ทุกค่าที่มันออกมาเนี่ยจะเพี้ยนหมดเลยนะครับ นี่นะครับรวนเลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็อาการเสียของเซนเซอร์หลักๆ ก็ถ้าเกิดจากความร้อนสะสมเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เซนเซอร์มีความเสียหายได้นะครับ ก็ถ้าเกิดหลายท่านที่บอกว่าเครื่องเย็นแล้วกลับมาใช้ได้ปกติก็อาจจะเป็นสถานะแม่เหล็กก็อาจจะกลับมาค่อนข้างใกล้เคียงของเดิมอาจจะสตาร์ทได้แต่พอร้อนปุ๊บก็จะมีปัญหาอีกนะครับสองตัวนี้ก็หลักการนะครับทำงานนะครับเหมือนกันเลยนะครับส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนทั้ง2อันเพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนทีเดียวนะครับแต่ท่านใดสะดวกเปลี่ยนทีอันก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าโอกาสน้อยมากนะครับที่มันจะเสีย พร้อมกัน2อันนะครับนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้ครับหลักการทำงานของมันนะครับมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับเห็นไหมฮะเป็นแม่เหล็กดูดกันอยู่ นี่นะเป็นแม่เหล็กดูดแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นแม่เหล็กเห็นไหมมันก็จะนับได้นะครับเป็นแม่เหล็กตัดผ่านประมาณนี้ มันจะนับไปเรื่อยเห็นไหมครับ โอเคครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับในการเปลี่ยนเซ็นเซอร์2ตัวนี้นะครับหลักๆเลยนะครับหลักๆถุงมือนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ในรถต่างๆค่อนข้างจะมีความคมนะครับแล้วก็ชุดประแจบล็อกนี่ครับแบบนี้นะครับมันสามารถเลือกแบบที่สามารถต่อด้ามยาวได้ด้วยนะครับนี่มันต้องซื้อแบบนี้นะครับแบบกล่องแบบนี้จะง่ายนะครับเราสามารถเลือกการต่อด้ามยาวเลือกแต่ความถนัดเราได้นะครับแล้วก็ตัวประแจปากตายที่งอหัวได้แบบนี้นะครับจะเป็นเบอร์8กับเบอร์10อันนี้จะเป็นตัวดูดนะครับเก็บของนะครับถ้าเกิดบังเอิญนะครับเราทำน็อตร่วงนี่น็อตร่วงไปในรถอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับในการดูดขึ้นมาได้นะครับ มันก็สามารถดูดนะครับตัวน็อตติดขึ้นมาได้แบบนี้นะครับนี่นะครับก็นี้จะเป็นตัว เทปพันนะครับเวลาเราต่อหัวเนี่ยตรงนี้ไม่ดีเนี่ยมันสามารถหลุดออกมาได้นะครับแล้วก็พันต่อไว้นะครับหลักๆจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จุดการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัว ckp นะครับบางท่านนะครับอาจจะเปลี่ยนด้านบนนี้นะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับบางท่านอาจจะเปลี่ยนด้านบนนี้แต่ส่วนตัวผมเจอจุดที่ง่ายนะครับจุดที่ง่ายก็คือเราให้เราบิดล้อให้สุดนะครับแบบนี้นะครับนี่บิดล้อให้สุดแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับช่องนี้ให้เราเอาแผ่นพลาสติกตรงนี้ออกนะครับนี่นะครับขันน็อตแต่ละจุดออกแล้วก็สามารถ เอาตัวไปนั่งตรงนี้แล้วก็ทำการขันได้เลยนะครับจะง่ายนะครับนี่จะมีช่องว่างถ้าเกิดใครตัวเล็กๆนี่สบายเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็ขันได้เหมือนกันนะครับเราจะเห็นน็อตตรงนี้จะเห็นง่ายสามารถใช้ความรู้สึกใช้มือจับหัวน็อตได้แล้วค่อยๆขันออกมาได้นะครับ แต่จะคับแคบนิดนึงเราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้โล่งนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเริ่มนะครับเปลี่ยนตัวเซนเซอร์นะครับตัว cmp ก่อนนะครับตัวนี้นะครับมันจะอยู่บริเวณอย่างนี้นะครับตามปกติแล้วเนี่ยผมเวลาจะเปลี่ยนเซนเซอร์หรือทำเกี่ยวกับระบบไฟนะครับผมต้องทำการเอาขั้วแบตออกก่อนนะครับ การเอาขั้วแบตออกก็คือเอาแค่นะครับถอดแค่ขั้วลบออกมาเฉยๆนะครับมันจะ safe แล้วก็ปลอดภัยมากกว่าที่เราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตรงๆโดยไม่ได้ทำการถอดขั้วแบตนะครับอันนี้คือแนะนำนะครับแต่บางท่านที่มีความชำนาญหรือเป็นช่างมีความชำนาญเขาอาจจะไม่ต้องถอดก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อ safe เพื่อความปลอดภัยต่อระบบตัว controller ของรถนะครับเราต้องทำการถอดขั้วลบออกก่อนนะครับเพราะว่าตัวกระแสไฟมันจะวิ่งอยู่นะครับบางทีถ้าเกิดเราผิดพลาดหรือเกิดอุบัติเหตุประการใดเนี่ยถ้าเกิดมีการเอาขั้วบวกมาชนกับตัวถังรถเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายต่อระบบของรถได้นะครับคือระบบกล่องส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีการ short circuit เมื่อไหร่ก็จะมีปัญหาเลยนะครับคราวนี้ก็ทำการถอดขั้วลบออกก่อนนะครับเบอร์ 10นะครับถอดได้เลยนะครับ นี่นะครับพอคลายปุ๊บแล้วก็ยกออกมาได้เลยแค่นี้เองนะครับอันนี้คือจะปลอดภัยมากเลยนะครับถ้าเกิดเราทำเกี่ยวกับระบบไฟของรถนะครับหาอะไรห่อไว้ด้วยนะครับไม่ให้มันโดนชนกันนะครับ ท่านใดมีจุกมีอะไรก็สามารถปิดที่ขั้วลบได้นะครับ ปิดไว้นะครับ คราวนี้แหละครับ ระบบมันก็จะไม่ครบวงจรแล้วนะครับ ระบบตอนนี้ไม่มีไฟแล้วนะครับ ก็สามารถทำ เกี่ยวกับระบบไฟได้อย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์ตรงนี้โล่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ นี่เราจะเห็นครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่า มันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับขาวๆนี่นะครับ เทาๆขาวๆนี่นะครับ มี3ขาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เองนะครับ นี่ครับเวลาเซนเซอร์มันเสียบนะครับ มันจะปักอยู่ท่านี้นะครับ ปักอยู่ท่านี้ ตัวน็อตก็จะอยู่ด้านหลังนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะทำการขันน็อตด้านหลังก่อนนะครับ ปลั๊กเราไม่ต้องดึงออกก่อนก็ได้นะครับ เราสามารถขัน น็อตด้านหลังออกก่อนได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปลี่ยนตัว cmp กันนะครับ ตัว cmp นะครับนี่นะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ น็อตตัวนี้นะครับที่เราต้องขันนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ เป็นน็อตเบอร์8นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ต้องต่อให้ด้ามยาวๆนะครับ นี่นะครับ ยาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันออกมาได้เลยนะครับเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับน็อตได้มาแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เมื่อเราหลุดน็อตแล้วเราก็สามารถดึงเซ็นเซอร์ออกได้เลยนะครับ ก็ใช้มือดึงนะครับ ดึงออกมาตรงๆเข้ามาหาตัวนะครับ นี่นะครับ จับตัวปลั๊กดึงออกมาได้นะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับปลั๊กก็ออกมาแล้วนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับให้เราสามารถบีบตัว connector นี้แล้วก็ดึงตัวเซ็นเซอร์ออกได้เลยนะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถอดมาแล้วนะครับ เราก็สามารถใส่ตัวใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆตัวนี้ยังไม่ได้พังนะครับ ถึงเวลานะครับควรจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดเราเอามือลูบเนี่ยมันจะรู้สึกว่าบวมๆแล้วนะครับ นี่นะครับก็เอาเซ็นเซอร์ใส่ก่อนก็ได้เลยครับ หรือว่าจะใส่พร้อมกับ connector ก็ได้นะครับ ผมเลือกที่จะเอาเซ็นเซอร์นะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดลงไปได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ คราวนี้การใส่น็อตกลับเนี่ยให้เราหานะครับผ้าเทปกระดาษนะครับพันบริเวณหัวน็อตไว้ด้วยนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดป้องกันการน็อตร่วงนะครับ ถ้าเกิดน็อตร่วงนี่ค่อนข้างที่จะยากเลยครับเวลาจะหาน็อตใหม่นะครับ พันไว้แบบนี้นะครับ การน็อตหลุดนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ เอาขันตึงๆพอประมาณพอนะครับ ไม่ต้องตึงมากนะครับ จากนั้นก็สามารถเอาปลั๊กใส่เข้าที่เดิมได้เลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับเปลี่ยน cmp นะครับแค่นี้เองนะครับ จังหวะที่เราใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หานะครับน้ำมันนะครับรองไว้นะครับน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันอะไรก็ได้ครับหล่อลื่นแล้วก็ดันเข้าไปง่ายๆเลยครับดันเข้าไปแต่เวลาเราใส่น็อตกลับเนี่ยเราค่อยๆหมุนให้มันลงเกลียวนะครับอย่าฝืนนะครับเวลาแน่นสมมติว่าเกลียวแน่นเราอย่าฝืนดันเข้าไปนะครับเราค่อยๆหาจุดที่ลงเกลียวพอดีนะครับเพื่อหมุนให้เกลียวมันเข้าล็อกพอดีนะครับอย่าฝืนเกลียวนะครับเพราะว่าตัวน็อตอาจจะปีนเกลียวกับตัวเสื้อได้นะครับโอเคครับต่อมานะครับจะเป็นตัวนะครับ ckp นะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับตำแหน่งที่เราทำการถอดฝาครอบออกนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับตำแหน่งที่เราทำการเสียบฝาครอบนะครับนี่คือน็อตตัวนี้นะครับนี่เลยครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับเราต้องถอดน็อตออกนี้ครับ ก็ให้นำเป็นนะครับประแจอย่างนี้นะครับจะง่ายนะครับ ที่มีหัวพับแบบนี้นะครับเพราะว่าบริเวณเราขันนะครับมันต้องใช้ซอกแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นประแจแบบปากตายแบบนี้จะง่ายนะครับเป็นเบอร์10นะครับตัวนี้นะครับง่ายที่สุดเลยนะครับนี่ขันอย่างนี้นะครับบิดพวงมาลัยทางนี้ที่สุดเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับทางนี้ช่องนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับช่องนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นเลยครับตัวเซ็นเซอร์ชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ จะเห็นเซ็นเซอร์ชัดเจนเลยนะครับสีฟ้าตรงนี้นะครับ นี่ครับช่องนี้จะง่ายนะครับผมแนะนำเป็นช่องนี้จะง่ายนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีตัวคอยยกนะครับตรงนี้ช่องนี้จะง่ายเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มันสามารถสไลด์ขึ้นและลงได้นะครับก็จะมี mark ไว้เห็นไหมครับ ก็จะมี mark ไว้แล้วนะครับ เราสามารถ mark เพิ่มเติมได้นะครับผม นี่ครับเบื้องต้นให้เราสามารถดึงปลั๊กออกก่อนได้เลยนะครับนี่ปลั๊กตรงนี้นะครับนี่ครับตัวปลั๊กสามารถบีบและดึงออกได้เลยนะครับ นี่ครับหลุดแล้วนะครับบีบ ข้างบนนี้นะครับแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ก็ต่อมาเดี๋ยวเราทำการ จะ mark ไว้ก่อนก็ได้ครับนี่ผมจะตีเส้น mark ไว้นะครับ ก็เบื้องต้นมันมีเส้น mark ไว้แล้วนะเห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ จำลักษณะไว้นะครับว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราถ่ายรูปเก็บไว้หรืออะไรก็ได้นะครับ จากนั้นก็ให้ใช้นะครับประแจปากตายเบอร์8นะครับขันได้เลยนะครับ โอเคครับนี่นะครับหลุดมาแล้วนะครับจะได้แบบนี้นะครับผมนี่นะครับจะมี mark อยู่นะครับ mark เดิมนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูตัวใหม่นะครับตัวใหม่เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับตัวใหม่ตัวเก่านะครับ ตัวเก่าเวลาใช้งานไปนะครับตรงปลายยางนะครับมันจะหายไปนะครับนี่นะครับตรงนี้สึกหมดแล้วนะครับตรงปลายยางตัวใหม่ปลายยางตรงนี้นะครับปลายยางยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับแต่เวลาใช้ไปนะครับตัวนี้จะถูกโรเตอร์นะครับถูไปเรื่อยๆจนหมดนะครับนี่เป็นยางนิ่มๆนะครับคราวนี้อุปกรณ์หลักๆที่ว่าผมว่าน่าจะเป็นที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ ตัวประแจปากตายแบบพับหัวได้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมว่าก็ใช้งานง่ายเลยนะครับ ตอนแรกผมใช้บล็อกไม่ได้นะครับ เลยต้องไปหาซื้อตัวนี้มานะครับ จะเป็นเบอร์ 8 กับเบอร์ 10 นะครับ 2 อันนะครับ เบอร์ 8 ไว้ขันตัวน็อตเซนเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวเบอร์ 10 ไว้ขันฝาครอบนะครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบๆนะครับ มันจะใช้ตัวประแจบล็อกปกติเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หรือบางท่านก็อาจจะใช้ได้นะครับ แต่ผมใช้แบบนี้ค่อนข้างจะสะดวกกว่านะครับ ส่วนน็อตก็อย่าลืมนะครับทำความสะอาดด้วยนะครับ นี่นะครับจะมีตัว Loctite อยู่นะครับ ก็คือกาวทาน็อตนะครับ เวลาเราขันน็อตเนี่ยนะครับ ตัวน็อตเองนะครับ มันจะไปยึดกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ ยึดแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้เวลา เราใส่เราไม่เอาตัวนี้ออกนะครับนี่เกลียวมันจะพังนะครับ เกลียวในฝั่งเซ็นเซอร์นี้จะพังนะครับ ต้องล้างตัวนี้ออกก่อนนะครับ คราวนี้มาในส่วนของตัวน็อตที่มีตัวกาวนะครับ ตัว Loctite อยู่เนี่ย หรือกาวสีฟ้าเนี่ยครับ ให้เราใช้นะครับไฟแช็กนะครับ เผานะครับ เผาตัวกาวออกให้หมด แล้วก็ อาจจะใช้ตัวปลายไขควงเล็กๆนะครับเขี่ยออก แล้วก็จากนั้นนะครับให้ใช้น็อตเบอร์ 10นะครับหรือเบอร์เดียวกันนะครับเราหาได้นะครับ มา สวมใส่แบบนี้นะครับนี่นะครับ ตัวกาวก็จะหายค่อนข้างหมดเกือบหมดแล้วนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือการทำ mark นะครับ นี่นะครับ ก็ทำ mark ให้ตรงกับของเดิมนะครับ ของเดิมแบบนี้นะครับ เราก็พยายามทำให้มันตรงตำแหน่งเดิมนะครับ ท่านใดมีปากกา mark ก็สามารถขีด mark ได้เลย อันนี้ผมไม่มีนะครับ ผมก็ใช้ตัวเทป กระดาษแปะไว้นะครับ ส่วนตัวน็อตก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ มันจะมีตำแหน่งเดิมอยู่ให้เราแปะไว้นะครับ เวลามันตรงกันเนี่ย มันก็จะอยู่แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ มันควรจะตรงกันแบบนี้ เราไปดูอีกฝั่งของแท่นยึดนะครับ แท่นยึดมันจะมี mark อยู่เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ในส่วนของน็อตเนี่ยนะครับ ให้เราทาตัว Loctite ไว้ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ทำงานนะครับ เราป้องกันเซ็นเซอร์มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เราต้องให้ไม่ให้น็อตคลายนะครับ ไม่ให้หลวมนะครับ ก็หยอดไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ หยอดไปเป็นนี้นิดนึงนะครับ นี่นะครับ หยอดไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้ติดตั้งแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะตรง mark เดิมเลยครับ เห็นไหมครับว่า เราพยายามตรงเรามีการ mark ไว้กับตัวแกนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ mark กับตัวเซนเซอร์ใหม่นะครับ ก็จะตรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เอาให้ตรงอย่างนี้นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับจุด mark แบบนี้นะครับว่ามันควรจะสูงนะครับสูงต่ำแค่ไหนนะครับสูงต่ำแค่ไหนเวลาเราก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยให้แนะนำให้ mark ก่อนหรือถ่ายรูปไว้เยอะๆนะครับถ่ายรูปไว้ว่าตำแหน่งที่มันลงไปแค่ไหนนะครับแนะนำให้ถ่ายรูปไว้เยอะๆนะครับหรือจะใช้ปากกา mark ก็ได้นะครับ mark ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมเอาหลักการง่ายๆคือทำยังไงก็ได้ให้มันปักอยู่ตำแหน่งเดิมให้ได้นะครับก็เราไม่ต้องกังวลมากนะครับเพราะว่าในตัวเซ็นเซอร์นะครับของใหม่เลยนะครับของแท้เนี่ยของแท้เขาจะมียางรองไว้นิดนึงนะครับเป็นยางนะครับจะใช้ประโยชน์หลายๆอย่างคือเป็นป้องกันเวลาคือเป็นพลาสติกล้วนๆเนี่ยถ้าเกิดดันไปสุดเนี่ยมันจะโดนตัวโรเตอร์ตัวเซ็นเซอร์ได้นะครับทำให้ต้องมียางรองครับเวลาเราใช้งานไปสักพักเนี่ยตัวยางมันจะค่อยๆหายไปเองจากความร้อนแล้วก็การเสียดสีนะครับมันจะค่อยๆหายไปเองแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับมันก็ไม่มียางรองแล้วนะครับตัวยางจะหายไปแล้วนะครับเช็คความเรียบร้อยให้ดีนะครับจากนั้นก็สามารถที่จะทำการนะครับเอาขั้วลบนะครับวางเข้าไปได้เลยนะครับพอขั้วลบวางปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถลองสตาร์ทรถได้เลยนะครับแต่ว่าการที่เราถอดขั้วลบแบบนี้นะครับเราต้องไปทำการเซตกระจก auto พวกวันเวลาอะไรแบบนี้นะครับหรือพวกแอร์พวกนี้มันจะ reset ใหม่นะครับเบื้องต้นนะครับเห็นไหมครับว่ากระจกมันจะไม่ auto นะครับ นี่นะครับจะไม่ auto นะครับ ให้เรายกนะครับยกค้างไว้นะครับนี่นะครับยกค้างไว้นะครับ ปึ๊บประมาณ3วินาทีถึง5วินาทีก็เสร็จแล้วนะครับแค่นี้นะครับ auto แล้วนะครับนี่นะครับ แค่นี้เองนะครับ จากนั้นก็ไปทำการบางรุ่นต้องเซตเวลาใหม่อะไรพวกนี้นะครับแต่คันนี้เดี๋ยวไม่ต้องเซตนะคันนี้เดี๋ยวมันจะ sync กับ GPS เองนะครับตัว Navigator นะครับ ก็เช็คความเรียบร้อยว่าทุกอย่างโอเคไหมก็สามารถลองสตาร์ทได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทนะครับ นี่ ใช้ได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองดับนะครับ ดึงกุญแจออกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่รอบนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับเซนเซอร์นะครับ ckp นะครับแล้วก็ cmp นะครับ ก็หลักๆอุปกรณ์ที่มันเสียส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของความร้อนนะครับทำให้ วงจรด้านในนะครับเสียคือเป็นวงจร Hall sensor ด้านในเสียหรือ สถานะแม่เหล็กเปลี่ยนไปนะครับทำให้เซนเซอร์นะครับอ่านค่ามารวนๆนะครับทำให้รถเนี่ยสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าค่ามันไม่ตรงกันนะครับสองค่านี้มันไม่ matching กันนะครับเพราะว่า มันต้องใช้2ตัวนี้คู่กันมา cross check กันนะครับเวลาจะสตาร์ทรถหรือหลังจากสตาร์ทก็เช่นกันครับเวลารถทำงานเนี่ยก็จะใช้2ตัวนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น เซนเซอร์2ตัวนี้ใช้ตลอดการเดินทางเลยนะครับไม่ว่าจะ ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทรถจนถึงดับเครื่องเลยนะครับมันจะใช้อยู่ตลอดเวลานะครับ ประมาณนี้นะครับก็เซนเซอร์นะครับ2ตัวนี้นะครับ ต้องแนะนำอย่างหนึ่งคือต้องเป็นของแท้นะครับถ้าเกิดของปลอมเนี่ย การอ่านค่านะครับก็จะทำให้มีปัญหาได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าทุกค่าเนี่ยมันต้องออกมาค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ เพราะนั้นนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นของแท้นะครับ อุปกรณ์นะครับทุกอย่างนะครับที่ผมซื้อมานะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมซื้อจาก mugo Shop นะครับ ก็สามารถนะครับทักไปได้เลยนะครับซื้อหน้าเฟซนะครับซื้อหน้าเฟซเนี่ยราคาจะถูกกว่าศูนย์แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแปะนะครับชื่อร้านไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านใดนะครับถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ